เบียงไกลดึงไกลดึงไกล เช็คโต้ สามโต้บ่ โอ้เดี๋ยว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 
ไอ้ทีละตัวไม่อยากได้
เรียนเบ็ดกันบ่ เรียนกันบ่บอกว่าไม่ได้เด็ดเบ็ดมา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เขาตัวที่สอง
ฝนกระตกครับ เอาเอาทางนี้เอา
เอา
เข้าไปเอาเข้าไป ตกปลาในวันฝนตกครับเอ้ย ปลานินปลานินปลานิน
ไปยังเอาตะวันเลย ไม่ได้อ่านแค่อยู่หรอก นิดไปนิด ไปนิดทะเล
ปลานินทะเลปลานินทะเล
บ้าน
เดี๋ยว ท่ามกลางฝนตกครับผมสนุกสนานเฮฮากันครับ
เฮ้ยเขาสองตัวแล้วเว้ย มันทนยังไม่ได้เว้ย
แจ๋วแจ๋ว
มันรู้ว่าเบ็ดหมามันเลยประกาศ มาเด้อพี่น้องมาเด้อเอาตัวนี้ละปลาเก๋าดินี่โอ้ตรงนี้เหรอพัดโกงอ่ะปลาเก๋าเนี่ย
เออมีเสียงมีเสียง เทียบกันหน่อยเทียบกันหน่อย หัน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ทีละตัวแต่ว่าสะสมแต้มที่เพื่อน
เดี๋ยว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  แจ๋ว เอาอีกแล้วฝั่งนี้ขึ้นคนเดียวอีกแล้วเอา
มันเบ็ดมาครับเบ็ดมา เบ็ดมานี่เอง
ฝนมันตกครับออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูปลากี่ตัวกี่ตัว 1 2 3
บอกแล้ว เบ็ดมา
เฮ้ย เฮ้ยเจละสามเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจละสามตัวสี่ตัว
เบ็ดมาไงได้เบ็ดมา เบ็ดมัน เบ็ดมาเลย ขนาดกูก็ถามอยู่ป่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แดดออกแล้วแดดออกแล้ว
ลงเป็นโดนลงเป็นโดน
เฮ้ย
ฝนตกแดดออกฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เอาลอกไม่ดีมีพังแล้วว่าวันนี้ว่ากี่ตัวสองตัว
เฮ้ยตัวสองแล้วเว้ย
เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ต่อ
อ่ะ
พี่ชิดลงเลยเดี๋ยวผม โพสต์ต่อ
แชร์
แชร์
ให้ผู้การได้หลายตัวเกินช้ากว่าจะเสร็จ
แหมแชร์หน้าตัวเองไง
ผู้การปลดทีสามตัวผมก็ขึ้นสามตัวแล้วทีละตัว กว่าจะปลดเสร็จนะ
เฮ้ยรีบเอาเฮ้ยปลานี่กินไม่ได้
ใช่ตัวไอ้นี่เหรอ
ตัวที่พี่เพชรได้
ใช่ใช่ใช่
ปล่อยครับปล่อยนี้ปล่อย
ปล่อยครับปล่อยครับ
ครับอันไหนที่กินได้เราก็กินนะครับกินไม่ได้เราก็ปล่อย
ปลาตกไม่ได้มันหนาเนาะ
จะไขมวนกันนะ ครับพี่น้องข้าวเดียวครับแตกเซลเซลเซล
เพื่อนลุกเพื่อน
ฝนตกก็ไม่หวั่น
ไปในหน้าสภาพ
นะครับฝนตกก็ไม่กลัวสู้ทนแดดทนฝน <laughs> ยี่ห้อนี้ไม่ต้องห่วง
โอ้ยมันอยู่ กินทีละสองทีละสามเนี่ย เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งก่อน บรรยากาศไม่หยุดครับยังไม่หยุดยังไม่หยุด
โอ้
ฝนตกฝนตกแล้วก็ฝนหยุด
เอาปิดไหมเพื่อนมึงสิยังอีก
แจ๋ว นะครับบรรยากาศก็อย่างนี้แหละครับนะ
พอแล้วแหละ
ใส่ฮาใส่ฮาใส่ฮาใส่กิน ลอกหักขาหักไปตัวหนึ่งสบายไป
พอแล้ว
งัดใส่ยาครับพี่น้อง
<laughs> บ่อใหญ่อะ บ่อใหญ่อะ <laughs> บรรยากาศโอ้สนุกสนานครับ อิจฉาคนนอนเนาะ นะฝนตกเนาะอากาศเย็นๆเนาะโอ้
เย็นเลยฝน
ไป ดูกันต่อครับ
ไม่อิจฉาแล้วคนนอนไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ ไม่ได้บรรยากาศแบบเรา
<laughs> ไม่ได้เปรียบเลย <laughs> ครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปยาวๆในช่อง YouTube นะครับผม รับรองสนุกแน่นอน นะครับบรรยากาศ นะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ นะเดี๋ยวรอชมคลิปยาวๆในช่อง YouTube นะครับ หมอชิตพาทัวร์แล้วก็หมอชิดคนบางม่วนนะครับ
อ๋อเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ย
ไง
คันอ่อนๆนี่มัน
ยั่วๆปลาเหลืองยั่วๆมาแล้วครับกี่ตัวหนึ่งสองโอ
ดีเลย อ๋อสอง้ตัว
เจ้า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 
โอ้ยใส่ใหญ่เลยเว้ย
แค่ภาพหน่อยแค่ภาพดูหน่อย แจ๋วโอ้แจ๋วครับ สวยๆครับอ่ะบรรยากาศ เหมือนไม่ต่างกับลูกหมาเลยนะพวกเราเนาะ ลุยทั้งฝนนะเนาะ จนกระทั่งฝนเงียบเอา
ทั้งแดดทั้ง
โอ้
อีกแล้วไม้นี่เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ็ดคือเก่าเด้อ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเออโยกเออโยกโยกโยกนะครับมาลุ้นกันกี่ตัว
สี่ห้าตัวไม่คุยด้วยนะ
เขา ทำ5 ตัวหลายยกแล้วเนาะ
สี่ห้าตัวไม่
เออทำ5ยก วะยกมากี่ตัวกี่ตัว
เนี่ยลักษณะอย่างนี้แหละที่มันดึงยากๆเนี่ย
5ตัวอีกแล้วเหรอ
ว่าแล้วเห็นไหม
กี่ตัววะ
ว้า
สาม
ย
เก๋าอีกแล้ว
ว่าแล้ว
เก๋ามาอีกแล้ว
เอาขอแค่ภาพหน่อยแค่ภาพหน่อย
ว่าแล้ว
แจ๋ว
ถ้ามันดึงยากสิของมัน
เก๋ามาอีกแล้ว
เอาตกปลาไม่ได้ช่วยเขาปลดปลา
เดี๋ยวไปกินเราก็
นะครับก็ประมาณนี้แหละครับนะหนุ่มนานเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มในช่อง YouTube นะครับ มัน
หมาเพื่อน
หนุ่มนาน
เฮ้ยมันเก๋าได้เยอะนะกูนะ
ที่แหละกูก็อยากไปหากินกับมึง กูตลอด ผมกูตลอด
สู่คนไม่ได้
กูว่าไม่ได้อีไปใส่กับยา
หมานก็หมู
ว่าไปกับมันนี่ไปศูนย์ไปเลย ช่วงมาตั้งนี่
ขนาดว่าตก
ถ้าไปผู้เดียวหมานี่เป็นเก๋า
นะครับว่ารู้สึกมวนบ่
โอ้ยคักไร แจ๋วไม่แจ๋ว
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปยาวๆในช่อง YouTube เนาะ ครับยังไงก็ฝากติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อครับพี่น้อง นะครับว่าได้มวลได้เบิ่งนะครับ
เก๋านี่นะ เก๋านี่นะ
เก๋าอีกแล้วเหรอ
เก๋านี่นะ
เก๋ายังไม่ได้ก็มูอ่ะ
ครับเอา แต่เก๋าบ่เก๋าบ่เก๋าแล้วดินนึงสิ แมน ครับปลาเก๋ามันตื่น
ก็หน่อยหนาไม่เกิดละหมอ
นั่นแหละมันต้องดึงแห้ง
สุดยอดเลยแต๋วแตกแต๋วแตกอ้าวชูหน่อย
หนูก็ได้นะคะหนูก็ได้นะ ไม่น้อยได้นะคะ
แจ๋ว แจ๋ว โอ้ยสายฮาครับนะ สายฮาไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับย่อมสดใสอยู่เสมอนะครับ
เปียกมันยอด
โอ้ยนี่ครับ
อากาศดีด้วยวันนี้
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อกี้มายังกระเท ดูสภาพเป็นไงครับ
คนก็เหมือนกันครับเหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันฝนก็ไม่กลัวฟ้าก็ไม่กลัว
ปากเขียวแล้ว
เป็นยังไงหมอ
เงียบเลย
<laughs>